กุ้งหวานเอกลักษณ์ว่านสาขาครับ กุ้งเหยียด ขนมโบราณขนมวัยรุ่นมีหมดครับ ขนมจีนผักโอ้นี่ฮะ ปูผัดผงกะหรี่ครับ มีร้านกาแฟด้วยครับ นี่ครับ ปูผัดผงกะหรี่ ปูทะเลครับผม
อันนั้นโล120
ถุงแบบบึ้มๆกันไปเลย
เล็ก60ครับ
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่นะครับ ถุงละ100โอ้ ถุงเบิ่มเลย
กล้วยไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง
100เดียวครับ
จ้า
นี่ครับประจวด กุ้งกุลา เป็นชาวบ้านมาขายครับนะครับ
นี่ของเขาอยู่นี่
จับมาเองจากวังครับ สวัสดีครับน้องๆ อยู่กับช่องเทเลสายแดกอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่นี่ครับวัดสาขาครับ อยู่ที่พระสมุทรเจดีย์ครับผม ครับวันนี้เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับก็จะมีชาวบ้านแถวๆรอบๆวัดครับ มาเปิดตลาดนัดครับผม ซึ่งเป็นอาหารทะเลที่เขาจับเอาในวังในแถวแถวบ้านเขาในพื้นที่เขาเนี่ยฮะ มาขายในราคาถูกครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้าง น่าสนใจมากครับไปดูกัน ของถูกมากๆครับผม งานอดิเรกของทุกคนช่วงนี้ครับ นะ สวยครับ เด็กๆมาก็ให้อาหารปลาได้ครับ ยังเช้าอยู่9 โมงยังไม่ค่อยแน่นครับ เป็นชาวบ้านรอบๆวัดมาขายของนะครับ นี่ที่ไปลอดโบสถ์ครับ เข้าไปด้านโน้น ข้างล่างเป็นห้องแอร์อย่างดีครับ ปลา อาหารทะเลแห้งครับเพียบ ขายไม่แพงครับชาวบ้านขาย ครับหม่าล่าก็มีครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผมหม่าล่าครับ มีเห็ดย่างด้วยนะครับ
เนี่ย
ของอร่อยแห่ง
นี่ครับ
วัดสาขานะครับ
วัดสาขาครับมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม
มีของอื่นอีกมากมายเลยนะครับเชิญมาเที่ยวมาชมมาดูกันนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับ นะของห้างครับ เนี่ยกุ้งหวานเอกลักษณ์ว่านสาขาครับกุ้งเหยียด มีปูกระตอยดองด้วย ครับพาเด็กๆมาก็ขนมมีหมดทุกอย่างครับ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขนมโบราณขนมวัยรุ่นมีหมดครับ ขนมจีนผักอบ เนี่ย กุ้งเหยียดป้าสิริ มีกุ้งแห้ง ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ออกขนมแหม่มมันด้วย นี่ ครับผม
ร้อยเดียวนะคะ ของแห้งมีเลือกหลายอย่างค่ะดูกันนะคะ
ขอบคุณครับ
อร่อยทางนี้นะจ๊ะมีหมูมีเนื้อจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ยังไม่ได้หยิบกระด้งมาเผื่อ
โอ้นี่ฮะ ปูผัดผงกะหรี่ครับ เบิ่มๆนะครับขออนุญาตนะครับ ปูทะเลครับผัดผงกะหรี่ ถุงเบิ่มๆนะครับ ข้าวไข่เจียวก็มี ไส้กรอกแดงไส้กรอกใหญ่ ของฝากมีเยอะครับ
เดี๋ยวก่อนได้ค่ะสแกนได้จ้า
ได้ครับ
แคบหมูกุ้งเหยียดค่ะ ก่อนได้ค่ะ
มีหลายร้านครับเพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้ครับ
ก่อนได้สแกนได้จ้า ทุกอย่าง100 เดียวนะคะ
กุ้งเหยียดกุ้งหวานนะครับปูกระต่ายปูเค็ม
ก่อนซื้อได้นะ
นะขนมทำใหม่ๆ
ทอดมันปลาจ้า
ทอดมันครับ
ทอดมันอร่อยจ้า
ครับ ปลาเค็มก็มี ของฝาก
ราคาเท่าไหร่100
ได้เลยนะครับก่อน งานได้ครับใช้สิทธิ์ได้ครับ
ของเล่นก็มีน้องบองก็มา นี่ครับ อันนี้เป็นลูกจาก ลอยแก้ว ปูดองปูนึ่ง ข้างใน สุดทางนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ น่ากิน มีร้านกาแฟด้วยครับ สุดทางเลย ร้านกาแฟครูติ๊ก นะครับ ขนมจากทำสดๆเลยครับ มาพักผ่อนพาครอบครัวมาครับของกินหลากหลาย เป็นชาวบ้านขายครับผม ราคาไม่แพง
ได้ครับ ได้ครับ
ครับของแช่อิ่มก็มี
เลือกได้ครับพี่ทานอะไรดีครับชิมได้จากปูเชื่อม
แถวนี้ของทะเลเขา เอกลักษณ์ครับขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ
นี่ครับปูผัดผงกะหรี่ ปูทะเลครับผม
อันนั้นโล120ครับ
ถุงแบบบึ้มๆไปเลย
เล็ก60ครับ
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่นะครับ ถุงละ100โอ้
น้ำครุบ
ถุงเบิ่มเลย
กล้วยไม่ได้ใส่น้ำผึ้งน้ำตาล
100 เดียวครับ เขาปูเขาหาเองแถวนี้ครับ นะครับดูถุงครับ ปูทะเลครับผัดผงกะหรี่ถุง100 เดียวบ้านสาขา
ครับ120สแกนได้เลยจ้า ใช้สิทธิ์ได้ครับ อันนี้อบเปรี้ยวหวานเดี๋ยวนี้
นะครับถุงขนาดไหนฮะ100 เดียวครับ ไปตลาดซื้อปูยังไม่ได้เลยครับ
แกงคั่วหน่อไม้ก็มีนะคะ50 บาทจ้า
ขอบคุณครับ
หมูไหมคะ
ขนมจีบครับ
ค่ะ
ขนมไทย ขออนุญาตนะครับ หมูปิ้ง ไอติมโยเกิร์ต นี่พระพิฆเนศครับ ให้บุคคลมาบูชามาขอพรครับ มีห่อหมกขายนะครับขออนุญาตนะครับ ครับ จากร้อยแก้ว คุณป้าขายอยู่หน้าทางเข้าวัดครับ ขนมหวานก็มีขออนุญาตครับ ครับขนมหวานครับ ขอบคุณครับ โอ้เพิ่งเปิด ขออนุญาตนะครับ
บอกไม่ต้องเรียกคนไม่ไกล
ครับอาหารทะเลแห้งครับ ช่วงนี้ดูปูกระตอยครับปูกระตอยเยอะกุ้งเหยียดสาขาครับ ปูกระตอยหอยดอง
อ๋อตกลงขาดเปล่า ขาดดิ ค่าเลยนะ
ขออนุญาตนะครับ
จ้า
นี่ครับประจวด
อ่ะ
กุ้งกุลา เป็นชาวบ้านมาขายครับนี่ครับ
นี่ของเขาอยู่นี่
จับมาเองจากวังครับ
จ้ะ จับเอง
นี่อยู่หน้าวัดตรงตีนนภาเลยครับ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ขายทุกวันจ้ะ
เอาขายทุกวันนะครับอ๋อ
ถ้ามีขายก็ขายทุกวันลูก
ถ้ามีขายขายทุกวัน
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ขายเป็นเดือน
จับมาจากในวังมาแล้วมาขายเลยใช่ไหมฮะ
ทะเลลูก
อ๋อทะเลฮะ นี่ครับตัวฮะกุ้ง นี่ครับตลาดโบราณ มาสาขา